เอ๊ะเก๊กฮวยเอ๊ะกระดิกหางอ่ะเอ้ยแม่มาเยี่ยมนะลูกนะพี่ถุงก็อยู่พี่ถุงชาเย็น
อย่างเงี้ยราคาถูกต้องไหมเนี่ยก็ถูกต้อง
พี่ถุงชาเย็นแล้วก็ยุ้ยก็มานะลูกนะ
ทำไมอันเท่าไหร่ เออก็ร้อยแปดสิบ มันเท่าไหร่
อยู่ในรถนะลูกเอ้ยเป็นยังไงลูก
แล้วทำไมถึงว่าไม่ถูก เออมันกินได้ไหมกินได้ราคาตรงไหมล่ะ
อันไหนกินข้าวได้เยอะไหม อันไหนเอ้ยจะคุยเหรอลูกโอ้ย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 
อันเท่าไหร่ ในคอมเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ยอันไหนเนี่ยแม่ลูกเอ
เอาตามในคอมหนูไม่ไปดูไหมในคอมเท่าไหร่มาบอกหมอ
อเนี่ยนะ ฮะลูก
ในคอมแบบไม่อัปเดตแน่เลยเพราะว่าไม่ได้ดูตามบิล
เป็นยังไงครับลูกเป็นไงโอ้ยตาใสขึ้นแล้วนี่ลูก เออพอจะมีแรงนะลูกเนาะ
ใช่ไหมประมาณนี้เนาะ
เออ
แต่ไอ้ถอนขนหูนะเหมือนมันสองร้อยยี่สิบหรือเปล่า
ไหนแม่ดูดิอะคุยกันก่อนคุยกันก่อนลูกคุยกันก่อนแล้วไอ้เย้ยจะทำได้ลูก
ไอ้ถอนขนหูมันแพงกว่านี้นะ
อื มอยากกลับบ้านยังลูกนะนายเออลูก โอ้อ้อนนะลูกอ้อนนะอยากกลับอยากกลับบ้านไหมลูก
เนี่ยไอ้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  กดลง
อืมอยากกลับบ้านไหมลูกอ่ะ
เราก็กดร้อยนี้ไป
เดี๋ยวอยู่ก่อนนะลูกนะอยู่ก่อนนะอยู่ก่อนนะ